กินบ่เป็นแม่ก็ป้อนเด้ความฮักของแม่เพิ่น
เนาะ
อืมเมื่อย
เพิ่นบ่อยากเผลอบ่บ่ถามเพิ่น
กินบ่เพอนั่งกินเลยในข้าวนะ
ลองเฮ็ดมาเบิ่งเด้อหั่นน้องมิ้นมื้อนั้นก็ยังเอาเนาะ
มันได้ยังกินดิ
โดย เออเนาะเพิ่นก็อยากย่างลิ้นยามแลงเอาเมื่อแล้ว
เอ้าเมื่อแล้ว
นั่งดินน้ำเอื้อยก่อนนะ
เอาเมื่อก่อนเด้อเพิ่น
อย่าเฝ้าเมื่อลิ้นก่อนมันยัง
นั่งดินก่อน
เอ
มันยังแดดอยู่
ดินก่อนพูนยับเขาพูนยับเขาใน
อ ชาวลายเพิ่นอาจก็ได้ยินครั้งแรกได้
ยับเขาใน
แม่นเมื่อก่อนเด้อ
เมื่อก่อนเด้อเพิ่นว่า
สาบุญตาว่าให้สั่งเฟอให้ว่าเมื่อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเบิดสุหม่องสุบ่อนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมสบายดียามแลงๆเนาะก็คือเห็นทางน้องสาเพิ่นย่างมาเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหยังน้อเนาะก็สิเข้าไปหาทางน้องสาเพิ่นเลยเนาะตอนนี้ก็แดดกำลังกล้าเนาะอ๋อสบายดีเด้อน้องสากับแม่
สบายดี
เออตอนแรกว่าสิไปดินน้ำอยู่เฮือนอยู่
อยู่เพื่อนแน่อยู่แล้วก็ห่อนไปแม่พอดินพอดินอยู่พอดินพอดี
อืมอยากไปดินใครอยู่อยากไปดินคำอยากไปนานั่นติอยู่บ้านยังว่านั่น
เอาเมื่อยพุ่นนะ
เออเพิ่นเมื่อย
อยู่ของเก่าอยู่ของเก่าได้เมื่อย
อืม
ไปหาดินกินบ่เพลินนะ
นั่งนะแม่เมื่อยกะ
กินเพอบ่
ยิ้มยังไงน่ะ
คุณนั่งนั่ง
นั่งไว้นั่งเออนั่งซั่นแม่
นั่งลง นั่ง
เมื่อยมาแล้วก็นั่งแหละเนาะ
นั่งนะแม่คุณยับไข่ยับข้างใน
เออเพิ่นสูดโต๊ะบ่ได้เนาะย่อขาขึ้น
ยับข้างใน พูดเขา ยับเขาอีกย่อขึ้นแข่งนั่งลงมานี่
เออจากเบิดฮ้อนเนาะน้องสาอยู่เฮือนกันเนาะหากะมาแต่นาคือกัน
อือฮอด
ไปนาอืม
บ่แดดบ่
ฮ้อนแดดจังมา
ไปได้ไปคนเดียวแม่ไปคนเดียวป้าคนอยู่น้ำร้านมัน
เพิ่นนอนบ่ตอนเพิ่นไปเจ้าไป
นอน
เออ
ตัวอยู่เพื่อนฐานเออเออไปปะนาบอก
<laughs> เพิ่นบ่มักไปนาเนาะไปนาแฮ่งกะเต็กกว่าอยู่เรือนเพราะว่าอยู่เรือนยังว่ามันร้อนเราปิดประตูไว้แล้วเปิดพัดลมไคแน่
บ่ไป พัดลมกะมันยังคือฮ้อนแท้พัดลมกะ
ร้อน
อายแดดเข้าตัว
แม่น
ตรวจ
ไปนาบ่มีฮอดบ่อนอยู่อยู่ร่มไม้ก็แฮ่งร้อนเอาหยังบัดนี้หึไปกินหยังอะน่ะ
กินเพอบ่กินบ่เพอ
บ่เอาเฟอติ
จักเพิ่นกิน
น้ำปั่นบ่
ไปซื้อมันแม่
ไม้มิ่นเด้น้ำปั่นให้เพิ่นแหน่
เอาให้แม่ทรายดูดช่องบาทนี่
อืมเออมันร้อน
โหทรายเฮ็ดได้มันบ่แซ่บนะ
เอ้า <laughs> สอง
มัน บ่แม่มันเฮ็ดน่ะผัดแซ่บหวาน
เออสองจอกเด้อ
ทรายเฮ็ดแต่ลอยเด้อหนูกิน
เอานมเย็นให้เพิ่นเอานมเย็นเด้อมินเด้อ
มาลบหนึ่งแล้วพอเทือนตัวดา
อืมบ่ติเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นฮ้อนเนาะ
ดินได้ลูกอะไรได้
เออ ลูกเพิ่นเองเพิ่นสิเอาลูกมาส่ง
ลูกคนเองบ่นะ
แม่นเพิ่นมีลูกสามคน
เออ
ชื่อส้มเซลเออส้มซานเซลบ่ลูกเพิ่น <laughs>
เป็นได้ลูกหน่อยเนาะ
แม่นลูกน้อยเพิ่น
เห็นลูกเอ้าลูกไปดิ
น้องสาใกล้ช่อสงกรานต์แล้วเด้อมื้อนี้ก็วันที่สองแล้ว พร้อมแล้วบ่
วันที่ วันที่หยัง
สิบสามเพิ่นดิ
สิบสาม
แม่นมื้อนี้ก็ที่สองแล้ว
ม่วนเพื่อนนี่
อืมบ่ม่วนเนาะ
เพื่อน ม่วนไปหาเด่นเลย
เออ
ไม่ได้ใช่ทางอื่นบอกว่าอย่างมาเนี่ยนะ
<laughs> มีผู้บ่าวได้อะนะมีแต่ผู้บ่าวได้อะอยากไปดิดน้ำเพิ่นบ่ผู้บ่าวได้นะ <laughs> ไปบ่เลยไปอยู่บ่อืมผู้บ่าวได้บ่อายเพิ่นบ่ผู้บ่าวนะมีแต่ผู้บ่าวได้ค่ะ
อายเพื่อนอยู่ไหมนะอายเพื่อน
อายบ่อ่ะมีแต่เออถามหยังก็เออผู้บ่าวผู้บ่าวผัวเขา อืม เจ้าเมื่อยบ่หรือว่าเจ้าฮ้อนหึเว้าให้ฟังดู
ตั้งแต่มากันหน้าได้มากินข้าวกัน
เออ
เมื่อวานนี่ก็ซื้อเพอให้กินเพอก็ไม่ได้กินหลาย
พอไปก็อย่าซะเนาะไปหน้าแล้วเมื่อย
เมื่อย่างนี่
แม่น
มาเดี๋ยวก็กินข้าวมาหนูเอาไปนำเพิ่นมาซักยาให้
เออซักยาให้เพิ่นอีกบ่
ซักยาขาดคำว่าขาดก็มันกินข้าวมัน
พุ่นเด้อเสียงเครื่องปั่นเพิ่นป๊าดเธอสิขึ้นได้บาดนี้ <laughs> เสียงรถมาขายตู้บ่ขายหยังอะน่ะ มื้ออื่นบ่เพิ่นห่อข้าวต้มแม่นบ่
แม่น
เอ
มื้ออื่น
อ
เอาไปต้มอื่น
มื้ออื่นก็มีงานอีกข้อยได้ยินน้องเต้าว่าสิชวนเจ้าไปเต้นว่าซั่นใกล้กัน เพราะว่าใกล้เรือนน้องเต้าเนาะสอดแจ้งอยู่ ป้าผู้เพิ่นขายที่นอนก็หลายพอสมควรป๊าดมันก็บ่หล่นลงมาให้น้องสาเนาะจักอันเนาะ
เที่ยว บ่เอาดอกเนาะนะ ล่นลงก็บ่เอาดอกกันตกอ่าเรียนเนาะ
แม่น
สวด
ให้เอื้อยเพิ่นเลี้ยงให้สาวอินนะ
เออ
เพิ่นจ้างเลี้ยงเด้เดือนสองล้าน
ให้คนนั้นเรียก
แม่นตอนเช้าเอามาส่งไว้
เออเดือนของนัด
แม่นตั้งแต่น้อยๆเพิ่นมาปะให้จับมาโลดบ่ใส่ก็อย่านั่งอยู่นี่อยู่แล้วมาโลด เออหวานแววให้น้องสา
เพิ่นยังเมื่อยเด้
อืมกินนะ
ใจเด้อ
กินแม่บัดนี้
เพิ่นยังเมื่อย
ซีมึงรู้แซ่บอยู่บ่
ลุกไปนอนเพิ่นเมื่อยนะ
แซ่บอยู่บ่กับหันที่เจ้าว่าบ่มักอะซีเบิ่งคือกันอยู่บ่
บ่แต่เก่าแม่ยังขายหวาน
เออ
ไม่สาย
<laughs> แต่ละคนขายบ่คือกันเนาะสูตรแต่ละคน
เพิ่นจะลอยแล้วมาดูดช่องบานบ่แช่อ้าวอ้าว
อืม
ป้า
พญาน้องสาเป็นหวัดเฮ็ดให้บ่หวานว่าซั่นซิแม่นาง
ดูดมึงอยู่หะ
อืม
ดูดกันมึงอยู่หะ
แซ่บบ่บ่แซ่บก็บอกคนเฮ็ดให้ใหม่คันบ่แซ่บ
ดูดมึงอยู่หะ
อืม
ดูดนะแม่
จับแม่มือสั่นลอยๆอยู่จับหามันจังอันนั้น
ดูดให้มันแห้งไหม เพิ่นช่วงสิเมื่อยมันได้จังว่าเพิ่นเมื่อยแห้งบ่หน้าเหี่ยวน่ะฮุบอยู่อะ
อืม เออ
แต่เก่าสิตื่นนอนขึ้นมาหากินข้าวมื้อนี้ช่องนี้ช่องหัน
กินแต่แม่น่ะคันเมื่อยล่ะ
อ่า อย่าสั่นมือนะลูก
มันบ่สั่นบ่สั่นบ่งามเด้อ
ป่วยอยู่น้ำพุ่นบ่
แม่กินบ่เป็นแม่ก็ป้อนเด้ความรักของแม่เพิ่น
เนาะ เด้อวันนี้เด้อ
<laughs> จับกินเองเด้อบัดนี้เด้อ
จักเอง
เออ
แซ่บพี่
<laughs>
หวาน
หวานอยู่บ่นาง หืม คันบ่หวานให้เพิ่นเพิ่มน้ำเชื่อมอีกเนาะ
หวาน เห็ดไหมชมมาลูก ไม่ได้เลย
น้องมิ่นเฮ็ดหวานอยู่แล้วน้องไม้มิ่นเนาะ <laughs>
โดยบ่นางมาดิ
ไปทางไปทางไหนไปทางเหนือ
เปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่ เขามาถึงห้านพอดีเนาะน้ำปั่นเย็นๆเนาะ
ไปทางเหนือ
โดย อืม <laughs> บ่นาง
ไปเหนือแฮะเพื่อนแถวบนลายเออ
โดยเนาะ
อยากมาพี่ได้ เชยกันแน่นั่งผมนะ
อืมแล้วก็มายามแลงเนาะมันร้อนเนาะ
เออ เอาขึ้นผมน่ะเออ
บ่ได้ไปหน้าที่แม่
มันได้ไปเพิ่นบ่ไปชวนไปบ่ไป
อืมร้อนแดดเนาะ
<laughs>
เออบ่อยากกินเฟอบ่น้องชา หืม
ชวนไปสองเทื่อ
อืมมันร้อนเกินเนาะ
บ่มีบ่อนอยู่เนาะไปก็ร้อนอ้าว
โดย
ฮ้อน
จักสิเฮ็ดหยังเนาะไปก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
กินไหมนะ
อยู่เรือนยังพอได้พัดลม
กินไหม
ร้อนก็ปิดเปิดหั้นแหละเนาะ
นั่งไปนั่งมา
เพิ่นบ่อยากเผลอบ่บ่ถามเพิ่น
เมื่อย กินบ่เพอนัง
อืมเพิ่นว่ากินข้าวมาแล้วบ่
อืม
บ่ได้กินในข้าว
เอ
อ่านแต่ว่าอยากอยู่ประจัก
อ
บ่ได้กินเลยในข้าวนะ
ลองเฮ็ดมาเบิ่งเด้อหั่นน้องมิ้น
<laughs>
แต่ว่ากินอยู่ประจักสิแหละหือมื้อนั้นก็ยังเอาเนาะ
บ่ได้ยังกินดิ
โดย
<laughs>
เออเนาะเพิ่นก็อยากย่างลิ้นยามแลงแต่ว่าเอาเมื่อ
ยับ
เอ้าเมื่อแล้ว
แล้ว
นั่งดินน้ำเอื้อยก่อนนะ
เอาเมื่อก่อนเด้อเพิ่น
อย่าเฝ้าเมื่อลิ้นก่อนมันยัง
นั่งดินก่อน
เอ
มันยังแดดอยู่
ดินก่อนพูนยับเขาพูนยับเขาใน
อ ชาวลายเพิ่นหาก็ได้ยินครั้งแรกเลย
ยับเขาใน
แม่นเมื่อก่อนเด้อ
เมื่อก่อนเด้อเพิ่นว่า
สาบุญตาว่าสั่งเฟอให้ว่าเมื่อ โอ้ยเนาะ
เป็นอะไรเกรงใจบ่หรือบ่อยากอันนี้ เฮ็ดมาให้เพิ่นโลด
<laughs>
ไปช่างเพิ่นให้เพิ่นว่าเมื่อก่อนเด้อ
เมื่อก่อนเด้อ
บ่ลาย
โอ้ยเนาะ
ดินก่อนเห็นค่ำพุ่นอยู่เมื่อ
เออทำจังเมื่อ
แม่นมันยังแดดอยู่
แดดเด้อ
ค่ำพุ่น
ฟ้าวมื้อหนึ่งข้าวบ่หืม
<laughs> หนึ่งชื่อนะบ่เห็นกินนะเขา
อืมแสดงว่าเพิ่นสิเว้าหยังก็ได้อยู่เนาะแต่บ่เว้าซื่อ
ได้
แบบขี้คร้านเว้าเนาะบ่ได้กะฮู้เบิด
เนาะ โดย
เห็ดแม่นางชบมานะ
อืม
อืมบ่เฮ็ดเด้อบ่งามเด้อ
เฮ็ดดูมันจะได้ผู้บ่าวเดียวเห็นนะฮะ
อ่าผู้บ่าวบ่รถไถผู้บ่าวบ่หา แม่ที่นอนงามซ้ำ
เฮ็ดเด้อ เฮ็ดแม่ชบนะผู้บ่าวเห็นนะ
อืม ค่ะ
เอาลงป้าไว้โต๊ะน่ะมือน่ะ
รถไถติดกับรถอันนี้ใหญ่ขายเครื่อง
<coughs>
ฮ้อนเนาะโหดฮ้อนจะว่าสี่สิบกว่าองศาพอได้มั้ย
เจ้าฮ้อนนี่เนาะ
แม่น
แหมเพียบ
เอาลงมือน่ะ
ฝนสิตกอีกบ่ว่ามันฮ้อนแท้ว่ะ
เออเอาลงมือดูเอามือลงดู
อาเหยียดลงลูก
เออสั่นแม่
บ่ต้องสั่นเด้อเนาะ
แม่นบ่สั่นเด้อมีงานผู้จังสั่นจังเต้น
<laughs>
มือเนาะ
แม่น
มือได้สั่นได้มือ
มื้อนั้นกับฝนบ่ตกแล้วสิได้มาใหม่บ่
อ้ายิ้มยังบัดนี้ยิ้มหันมาทางพี่
ฝนตกสิได้มื้อนั้น
เออหันหน้ามาทางพี่
ยิ้มยังไงล่ะ
ฮะ
<laughs>
ยิ้มยังบัดนี้
คิดอยากหัวไปได้เนาะ
<laughs> เว้าสู่ฟังแหน่อย่าหัวกันเนาะ
อยากหัวไปน้องล่ะ
เชยขึ้นผมนะ พกตานะ เชยผมขึ้นอยู่นะ
เอาขึ้นผมนะผมแย่ตานะ
เอาขึ้นแม่ผม
เอ้าหัวยังบัดนี่ ถามบ่ปากมีแต่หัว
หัวละเลยติ เปลี่ยนมุมก่อนบ่เห็นหน้าเพิ่นพี่น้องเลย
เนาะ
<laughs>
บอกก่อนเฮาบ่
สบายดีเอ้ยนะแม่
เนาะ
ยิ้มๆยามๆก่อนน่ะ
<laughs> จักสิว่าจังใดเนาะ
แม่น
โอ้ยเนาะแม่นบ่หัวขวัญเอ้ยบ่
ฮ้อนเนาะ บ่ก่อนเอื้อยบ่
สบายดีเอ้ยแม่นั่ง สบายดีอยู่ค่ะ
สบายดีเอฟ ซี ดูค่ะ สบายดีแม่ฮักเอ้ยฮักดู
สบายดีนะ
รอยยิ้มขึ้นมาเรื่อยๆนะน้องสาก็ได้
<laughs>
พ่อก็บ่ได้มาเยี่ยมบ่
มาอยู่
เออเอาแมงแคงมาให้บ่
จ้ะมีอย่างนี้ไปกินน้ำแนมไหลอยู่
เอ อ <laughs>
ช่วงนี้ใบโคอ่อนแล้วก็มีแมงแคงแน่เนาะ
ยันว่าเพิ่นกันแมงจีนูนมาให้ลูกสาวเออ
เราหักเราบ่ไป บ่ไปได้
อืม
ตามภาษาเพิ่นน่ะเนาะเฒ่าเลย
อยู่ผู้เดียวเฮา
เห็นหงเห็นเฮืองเนาะเราก็ได้
แม่น
อยู่ผู้เดียวเฮาบ่ไปใช่อยู่ผู้เดียว ถ้าอยู่นำยังว่าหาคุ้มเพิ่นไป
เออ
อยู่ผู้เดียวเฮาบ่สน
แม่ต้องไปคุมอีกแล้วสะ
คุ้มแหน่ คันอยู่นำน่ะไปแม่ไปก้านนั่นแหละ
พอบัดไปอยู่เนาะ
มันนี่ยังบ่ทันได้ปลูกบ่
เอาให้เพิ่นโลดเพิ่นสิปรุง
ยัง
เอ
เป็นบ่เนาะ
อ
ต้องยาก
ให้แม่ไปปรุงให้บ่
อ้าว ปรุงบัดนี้
ปลูกแม่นาง
เอาบ่วงให้เพิ่นใส่เพิ่นโลด
ปลูกแม่ยับไปอีก
เพิ่นใส่ไม่ถูกเป็นได้เออ
ปลูกยับไปข้างนะ ยับไป
เอออย่าไปอีนาง
ยับไปปลูกเอา
เออสั่นแหละ นั่นแหละ
ยับไป
เออ
ปลูกเอาวันนี้
เห็นบอกเก่งหัวจะเอา
จักเบิดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวแสดงว่าเพิ่นเกรงใจ
เกรงใจอืม
เอายังไงนี่ฮื้อไปถามเอาบ่น้ำปั่นก็ฮื้อ
แล้วแค่เล็กน้อยเนาะ
เกรงใจได้แบบว่าอยากกะบ่หั่นน่ะ
แม่น
จะเอาเงิน หายยังบ่เอาปดปอนที่มือปดกำเอา
อืม น่ะ
เกรงใจเนาะ
แม่ปรุงนะแม่นางปรุงนะแม่
เออปรุงดูล่ะ
ปรุงควรเป็นบ่
ปรุงนะแม่
ให้แม่ปรุงให้บ่
ปรุงแม่
ชิมเบิ่งดูห่ะเผลอเพิ่น
ตักใช้โรดมาพริกมาอย่างไรตักใช้โรด
เคยเคยปรุงอยู่บ่
บ่เคยเห็น
ให้แม่มาปรุงให้
เอิ้นแม่ไหมซะเอิ้นดูห่ะ
บอกแม่มาปรุงให้ดู
เอิ้นดู
เอิ้นได้ไหม คำเอิ้นแม่บ่ไปปรุงนะ
เออ
ไปไหมเอิ้นแม่บ่เอิ้นแม่บ่มาเราอ่ะ
เอิ้นได้แม่
เอิ้นแม่ไหมซะ กะซั่นแม่บ่ไปช่วยปรุงเด้
เจ้าสิได้กินบ่ได้ใส่พริกแล้วเนาะ
<laughs> สิว่ากินเลยบ่บ่ต้องปรุงบ่
เฮ็ดกินเองยังเป็นนะ
อืม
เป็นไปได้เฮ็ดกินได้
โอ้ยซำนี้ก็ดีแล้วเนาะ
แม่น
ค่อยเป็นค่อยไปแหละ
แม่เพิ่นว่าคันไปมาตั้งแต่ไปนามาบ่อยากกินข้าวกินน้ำว่าซั่นอ้าวว่ะ
อืมเมื่อยบ่เนาะ
กินนะจักสิเมื่อยแห้งบ่นี่ได้
เมื่อยย่างบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
อยากเข้า
ไปพ้ออันนั้นบ่ความทรงจำอยู่ในหั้นบ่
แม่น
จัก
คิดหลายไปจัก เพราะว่าเราเคยอยู่หั้นหลายปีเด้
ไปอัน แบบ
เนาะ
แปดปีเนาะ
ว่ามัน
แม่น
ก่อนเพิ่นเคยนอนเคยหยังหั้นนะเนาะ
เพิ่นก็เดียวเบิ่งอยู่บ่สังเกตเบิ่งอยู่บ่
ทางที่ดี
ไปอยู่ อะไรก็ย่างลง
อืม
ทางที่ดีบ่พาไปเนาะ
ไปนำมา
แม่นๆให้เราเซาคักก่อนเนาะ
แม่นอยากสิได้หกเดือนจนปลูกกล้าพู้นจั่งพาไป
ย่างลงไปนำมาหั้นแหละ
แม่น
เพราะว่าสมองเพิ่นแบบว่ายังบ่
กำลังกำลังทำนั่นทำงาน
แม่นกำลังสิแบบ เริ่มจำได้
แม่นปกติเนาะ อืม
ให้แม่ป้อนบ่บัดนี้คือกินเองนี่
ป้อนได้อายผู้บ่าว
หือ อืมอายผู้บ่าวผู้บ่าวหลายคือหยังแถวนี้
น่ะผู้บ่าว
ผู้บ่าวเห็นน่ะผู้บ่าวหลายกินเองก็แล้ว
อืมผู้สาวบ่งามแท้
สาธุ
ผู้สาวเนาะ
เห็นบ่ผู้สาวงามน่ะ
อืม ก็ต้องมีผู้บ่าวนำแหละ ตักกินเด้อบ่บ่ให้มีป้อนเด้อ
น้องสาวเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็สิขาวงามแบบนี้แหละ
ขาวถ้าเราใส่ครีมใส่เครื่องสำอาง
อันนี้ขนาดงามธรรมชาติได้นี่
ยังบ่เฮ็ดอยู่ทางได้เนาะ
แม่น
ผมกับขะแมววีก็ สูงหั่นแหล้ว
ก็ยังไคแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่ผมยาวยาวเนาะ
บ่ให้ฮอดหวี
แม่น ผมเล็บ
บัดนี้ หลานเพิ่นว่าตัวตัดดิบให้
มีแต่ให้หลานเพิ่นเนาะยั่ว
อืมให้ตัดบ่ นี่เล็บก็ให้ตัด
ทางแม่ต้องให้หลานยั่ว
แต่กี้เนาะ
ตัดเล็บตัดผม
แต่กี้ถ้าเฮาเป็นที่วางแผนใช้ยาสลบบ่
อันคุณลูก
แม่น
ตัดเล็บเดี๋ยวนี้บ่ต้องเดี๋ยวนี้ ถือว่าดีขึ้นหลายพี่น้องเนาะ
อ้าวกินบัดนี้
กิน เออเพิ่นเคยกี่บ่
เฮ้ย
กินไหมนี่ กิน แล้วยับไปอีกหน่อยนะ
อืมเอาออกไกลๆเพื่อลดเครื่องปรุงนะจ๊ะ
เออ
เออ
กินมานี่
กินถึงแล้วเป็นตาแซ่บแท้
ได้
เออ อย่ากัดก็กัดเอาเด้อเทื่อมีแฮง
กะปิเด้เด้กะปิ
ลูกโดดเด้นะ
เอาบ่กะปิเนี่ย
มักบ่กะปิ
มักบ่
กินเฟอลาวนี่ต้องมีกะปิบักพริกเนาะ
แม่น
กินไหมลูก
หลายอย่างหลายอย่างเนาะสลาย
กินไหมนะ
แม่น
คันผักเครื่องปรุงกับเบิ่งแน่หนึ่งสองสาม
กิน
<laughs>
สี่
ชิมอยู่ค่ะ
ห้าหกเจ็ดอย่างโอ้โห
แซ่บบ่
ต้องมีผักสดอีกเนาะอืม
โหโห มีผักสด
อ่าชิมได้บัดนี้
อุ้ย
จางหรือเค็มนาง
ฮ้อนเลย
ฮ้อน
<laughs> เราเป่าบ่เป็นเนาะ
ลืมบอก แม่บ่บอกแล้วบ่ได้
<laughs>
สดเออแห้งแล้วก็ได้
ฮ้อนบ่
อู้เนาะ
เราจะตื่นดิ
มาจนตื่นเลย
อืมฮ้อนบ่
กินนะกินหอยตักเอาให้ตักหน่อย
อืมเป่าหน่อยเด้อ
บ่กล้ากินแล้วชวนกินนี่มันฮ้อนเลย
อืม
เอาคีบเอา เอาคีบเอา
ตะกี้นี่มีบ่มาก็กินแล้วเนาะ ที่ปกติ
คีบเอา
โอ้ เออเฮียนคีบเด้อมือจังแข็งแรง
เป็นก็น้องเต้าได้น้องเต้ายัง
แม่น
ขีบมีทูบ่เป็นครับ
เป่าหน่อยเด้ออย่าฮ้อน
เกิดที่เออเออเออแล้วสิ
อื้อหือ เออค่อยๆกินแบบนั้นแหละบ่ต้องฟ้าว
กินเอาผักใส่มันหันไว้
แม่นกินผักใส่น้ำเด้อน้องสา
อืม คือบ่ฮ้อนแท้นี่
เออเอาผักน่ะ
ถ้าถามบ่ได้กินนะคะ
คันเราบ่บอกก็บ่เอาเนาะ
บอก
เออถ้าถามบ่ได้กินนะ
เอ
บอก
อสิเอาจั่งใดบ่ฮึเนาะ
แม่นแม่น
อยากแต่ว่าเกรงใจเนาะ
อยากเกรงใจหรือว่าจังใดเนาะแต่ว่าฮู้อยู่ได้ล่ะยังแต่เกรงใจนี่แหละเพราะว่า
แม่น
ฮะเป็นไงบ้าง
ฮ้อนก็คิดว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป่า
โอ้ ยตาจนแดง
<laughs> เพราะว่าเราบ่ได้เป่าเนาะ
อ้าวแม่นอยู่ตักใส่รถเป่าก่อนนะเป่าก่อน
มีแต่ทางแม่ได้ไปซอยเพิ่น
เป่าก่อนลูกเป่าก่อนเออหันเป่าเป็นอยู่
ไปคนให้เพิ่นเออ เป่าก็เป็นเนาะ
แม่นอย่าลืมกินเราหิวแห้งอยู่
เอ้า
มันฮ้อน
ฮ้อนบ่
เป่าก่อนล่ะเป่าก่อน
ใจเย็นๆ เจ้าคนก่อนคนให้มันเย็นก่อน เป่าดู
มันยังฮ้อนอยู่
เออ เจ้ากินเส้นก่อน เพิ่นบัดมักกินซี้นบัดนี้เนาะ
โอ้ยเรากินซีนก่อนได้แล้วว่ะจังใดก็เอาซีนไว้ก่อนเนาะนาง เข็นบ่เบิดกะยามันนะแล้วว่ะ
เอ อ บ่เบิดก็มีแต่ห่อมื้อให้หลานเนาะอยู่เฮือนเพิ่นบ่จักหยังดอก
โดย แซ่บอยู่บ่นาง
แซ่บบ่นาง
แซ่บบ่
อือเฮาได้ยินแต่เออเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเว้า
แม่น
โรยเห็นไหมนะ
มื้อนี้บ่ได้ยินว่าเมื่อกันเด้อเพิ่นบัดนี้
โรยเด้อมันเด้อโรยเห็นเด้อ
โดยเบิ่งเด้อหั่นล่ะ
เออเว้าเบิ่งดูห่ะ
แค่บ่โรยเนี่ย
โดย มาโดยมาเดียวแล้วแต่ว่าฮ้อนปานนี้แล้ว
หวานไปได้ติ
ฮ้อนเนาะอันตรายได้สลาย
เขาบ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดแบบเนาะ
เออเป่าก่อนเด้อ
ไอ้จังซั่นแหละ
ลานเนี่ยดึงไปมิตรลานได้สอน
คันเจ้าฮ้อนเจ้าก็กินผักก่อนแก้มกัน เอาผักก่อน
แม่น
กินผักสลัดก่อน เออ อันดับฮ้อนหรือว่าดูดน้ำเย็นก่อนก็ได้
<laughs> สุดแต่แนะนำแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่เพิ่นก็ยังกินเลย
แบบว่ายัง สะดึมสะดิงอยู่แบบ
แม่นแม่น
ยังบ่ทันได้
ยังส่ำกับเด็กน้อยเนาะ
เข้าใจค่ะ
อืมอาหารยังฮ้อนอยู่เด้อ
อืม เป่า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 เออสั่นแหม
เป่าก่อนเป่าก่อน อ่านมันก็ฮ้อนแหละเป่าก่อน
<laughs> ใจเย็นๆเด้อ
โดย
ค่ำผู้จังเมื่อนั่งดิ้นยี่แหละ เป่าเป่าเป่า
ลูกชิ้นให้อันตรายเด้อ
แม่นเป่าเป่า
โอ้ยเนาะ สว่างมากเลย
หัดอิงติ่งที่เรายิงบานเพิ่นจะว่างมาแล้วผม
ยาแล้ว
เอ้า คืออย่าไว้แท้
เป็นอะไรบ่แซ่บบ่หรืออะไรแซ่บอยู่บ่
กินกินเบิดเด้อลูก กินกินเบิดเด้อ
บ่
บ่อยาก
นั่งลงนั่งลง
อยากโอ
อ๋อ้
แม่น
นั่งก่อนนั่งก่อนไปใช้บัดนี้
นั่งลง นั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งนำแม่ก่อนลูก
นั่งก่อนเข้าไปใช้นั่ง
อืมบ่อยากกับแม่นความเราอยู่เนาะเราว่า
เออ อ๋อเราบ่อยาก
เราว่าบ่กินเฮาว่าให้เรากิน
เออ
อืม
แบบว่ากินข้าว
มีแต่ให้แม่กินซะเนาะเจ้าบ่อยาก
กินข้าวยังบ่แซ่บนะ
อืมข้าวกินข้าวบ่แซ่บบ่นาง
เออกินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บอืม
ซักยาบ่อีกบ่
แต่ว่าอันนั้นบ่หมาดปากหมาดหยังอะนะเราเราเป็นไข้บ่สักเรื่องนึง
ชัก บ่ได้เป็นค่ะบ่ได้ว่าบ่ได้ไข้ แบบว่าบ่อยากเข้า
มันร้อนแฮงเกินเนาะอากาศร้อนเกิน
อากาศร้อนมีแต่หิวน้ำเนาะ เออกินน้ำมานางวะนี่
กินแม่น้ำเย็นค่ะ
เออ
กินน้ำเย็นให้ลูก
เลย
นะน้ำเย็น
กินน้ำค่ะ
น้ำเย็นลูกเอ้ย
กิน ดูดกิน
ให้แม่ไปปรุงใส่ถุงเนาะ
จับเอา กิน
เอาลงมือน่ะบ่งามเด้อ
เสื้อแดงตัวนี้บ่ซื้อมาน่ะ
เลยแม่น
อืมงามไหมสาว
เฮ็ดเอง
สาวลาย
เอองามงามน้องสาวเป็นคนผู้จบผู้งามเด้
แม่นเสื้อแดงก็งาม
เอฟซีว่าถ้าเพิ่นบ่ป่วยนี่เพิ่นมีแฟนไปแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยมีฮอดอันนั้นพุ่นแหละ
มีครอบครัวได้เนาะ
มีฮอดเบบี
ครอบครัว
แต่หมู่ยังมีบ่ได้
แม่น มีลูกมีเต้าพุ่นแหละเนาะ
อืมแม่ไปกินโลดไปปรุงโลดให้เพิ่นมา
กินแน่นะ หลานน้อย ไปหน้ามันนี่นะ
อืมจั่งซั้นน่ะมานำได้เนาะ
มา
สบายดีเด้อสว่าง
อ๋อเพิ่นรีบเพิ่นลักไปบ่ซะ
<laughs> เพิ่นก็อุตส่าห์ไปทางเจพู้นเนาะ
เฮาก็เห็นเพิ่นบ่ ถ้าบ่เดียวโทรศัพท์บ่เห็นซ้ำเลยนี่
เออ แม่น เห็นหมวกเพิ่นพะเวอร์พะเวอร์มาพู้น
กินแม่นะ กินแม่น้ำเย็นนะ
ไปซะเฮาเฮาก็สิอันเอื้อย
ดูดกิน
ก็สิไปเวียกก่อนบัดนี้เด้อ
แม่น
เจ้านั่งอยู่นี่เด้อมันฮ้อนแดดก็เด้อ
คำจากเมื่อเด้อ โอเค
สบายดีได้ไหมสบายสบายเอื้อยไหมนะ
สบายดี เอฟ ซี ดู
สบายดีไหม
ดูมือล่ะ
ย่อมือขึ้น
เออ
สบายดี
โอ้ยกมือเลยแหละบอกว่ายกมือเลย
เออ
จีได้จีได้นะ
ยกมือก็ได้
เอ
เออสบาย
โอ้ยสบาย
อมือยัง
ดี
ดีโอ้ยเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
มือยังสั่นเนาะยังเข้าบ่ได้
เอ้ยเนาะ
กำลังเฮียน
โดย
<laughs> สบายดีเด้อชาวบุญตา
โดยสบายดี
สบาย
โดย
เด้อ
ดีอยู่ดี
สบายดีแม่
ทั้งแม่
มีแฮงเด้อสุขภาพเข้ม
อยู่ดีแม่
โดย
แข็ง
โดยเจ้าสาธุสมพร
หาเงินหาข้ามกันให้ร่ำให้รวยได้เด้อชาวบุญตาเด้
โดยโดย
อ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยและ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี